สวัสดีค่ะ ตอนนี้เด้อค่ะ มาส้มสวนบักเขือเทศเด้อค่ะเด้อ มาส้มสวนบักเขือเทศ เอ๊ะมันเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเนาะนี่เนาะสวนบักเขือเทศนี่เนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันเป็นเจ้าของสวนบักเขือเทศแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ยเป็นยังไงปลูกบักเขือเทศเป็นยังไงมาคืองามคักแท้บักเขือเทศนี่ เอาหยังสีดเนาะบักเขือเทศคืองามแท้เนาะ
ผมก็ใส่โสมแดงนี่แหละครับ
บ่สีดไปจังไดล่ะค่ะ
การฉีดการพ่นเนาะครับเนาะ มันมีฝาในนี่นะครับ ถ้าเปิดฝาข้างนอกนี่ออก มันจะเจอฝาในเนาะครับ
โอ้
ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
อยู่บ้านใดเนาะนี่
อยู่หนองไม้งามครับ
โอ้
ปลูกมาโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
เมื่อก่อนผมก็ลองผิดลองถูกเบิดผู้ใดก็ว่าใส่อันนั้นดีใส่อันนี้ดีบาดนี้ผมก็ได้ยินคนว่าเอาโสมแดงนี่มาลองเบิ่ง
ผู้ใดล่ะมาบอกค่ะ
คนแนะนำผมมาผมก็บ่ทันเชื่อดอกผมก็เลยมาลองเบิ่งก่อนนี่แหละครับ ก็เลยว่าเอ้าแต่ก่อนผมเฮ็ดมันก็บ่ได้ดีส่ำนี้บาดนี้ผมมาเฮ็ด มารู้จักกับโสมแดงมันก็เลยมาลองมาฉีดเบิ่งก็เลยเห็นว่ามันได้ผล
อ๋อ
ที่ไอ้ ก็เห็นนี่แหละครับ
สีดตั้งแต่ใหญ่ปานไหนคือน้อยส่ำไหนล่ะค่ะสีดนั่น
ตอน น้อยๆเขาก็ฉีดตอนกำลังได้คืบนึงเนี่ย
โอ้ โอ้คืบนึงนี่บ่ค่ะ
ครับฉีดเทื่อนึง แล้วก็บ่ถ้ามันขึ้นมาอีกจักประมาณจัก50เซนนี่ก็ฉีดอีกเทื่อนึง้
โอ ค่ะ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 
แล้วที่นี่มันเป็นดอกเนาะ
ค่ะ
มันสิจับดอกจับสิจับหน่วยแล้วก็ฉีดอีกเทื่อนึงสามเทื่อแล้วครับนี่
โอ้ โอ้
โอ้มันเป็นหยังตะกี้คือได้สั่งโสมแดงมาใส่
ก็ที่ ทางเพิ่นที่เพิ่นแนะนำมาเนี่ยก็เลยว่ามันเป็นเงาเงาเหลืองเหลืองจังไดดอกก็เลย เพิ่นว่าเอานี่ ไปลองเบิ่งอิหยังล่ะครับ เอาก็มาจับขวดมึงเอาโสมแดงนี่นะ มันดีอยู่บ่ครับก็เลยว่า เพิ่นก็ว่าดีบ่ดีก็ไปลองมึงก่อน อย่าว่าเชื่อผม เอาไปลองแล้วบัดที่นี่ผมเอามาลองมันเริ่มดีขึ้นมานะครับ งามคือตาเห็นเนี่ยครับเบิ่งโลด
หน่วยกระดก
แม่นครับ
ยอดกระใหญ่
ครับ
โอ้ น่าขอบคุณนะคะเนาะ น่าขอบคุณหลายๆหน่วยขาวโอกโลกเลย ขนาดว่าหน่วยบ้านนี่สุกนั่นหรอกค่ะเนาะ ผลงานออกมาอย่างคักเลย สิฉีดไปเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะ
ผมก็สิใส่ไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่ามันใส่แล้วมันเห็นผลนะครับผมก็สิใส่ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆโอ้ดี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  พวกมีแต่พวงใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดปลูกบักเขือเทศปลูกบักถั่วปลูกบักแตงกับฟังเอาเด้อโสมแดงเด้อค่ะโสมแดงนี่ว่าแม่นเคมีเด้อค่ะคือชีวภาพชีวภาพฉีดแล้วกินได้เลย รสชาติก็หวานกลมกล่อมอร่อยค่ะเป็นบักถั่วเด้อเป็นบักแตงก็ได้แต่ว่าบักเขือเทศมันก็สิหวานคือกันตัวเนาะ บักเขือเทศก็ได้ เบิ่งหน่วยมาเลยค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยเบิ่งต้น น่าขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ดกอีหลีแม่ดกอีหลีดกอีหลี
ติดต่อได้เด้อค่ะ
ค่ะ ติดต่อได้บ่ไหนล่ะแม่นี่
ติดต่อได้
โอ้
เบอร์โทรเพิ่นผู้เพิ่นแนะนำเนาะครับเนาะ
งามอีหลีนี่แม่
ค่ะ
06บ่นี่
0611
โอ้0611
633
633 926ผู้เพิ่นแนะนำมาครับ
926
อยากให้พี่น้องลอง เอาโสมแดงมาใส่เนาะค่ะกับมะเขือเทศนะคะ แต่ว่าหน่วยดกอีหลีค่ะเพิ่งกำลังสิเริ่มสุกแล้วค่ะนี่กำลังสิเริ่มสุก คันพ่อแม่พี่น้องสนใจเนาะค่ะก็ ติดต่อทองแดงอภัยศรีทาง YouTube นะคะ ทาง Facebook นะคะโสมแดงบุรีรัมย์นะคะ ค่ะ พี่น้องเบิ้ง โสมแดงชีวภาพ100%นะคะ ใส่กับ ปลาบักเขือเทศ งามอีหลีพี่น้อง นะคะ ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะข้อมูลดีๆเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โสมแดงชีวภาพ100%นะคะ ก็ขอบคุณ ค่ะโสมแดง
ใครรู้จักเรา
รู้จัก
ไม่รู้จักจน
Yes.
เย็ด